สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะพาไปเบิงพี่นนท์ทำกับข้าวนะครับพ่อครัวนนท์เรานะครับกำลังผัดผักนะครับ ผมเป็นตะแสบแห้ง นี่ไงทำงานก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครอบครัวของเรา
ผัดผักรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตรนะครับ
อันนี้เขาต้องผัดก่อนเพราะมันสุกที่หลัง
นี
ผัดใส่ที่หลั่ง
เป็นตะแสบแท้เป็นตะแสบเลยเพิ่มมันนี่สิกิน
ใครบ่กินนี่พลาดเลยอีหลีอ้าย
จะกินข้าวเนี่ย
แดนเซอร์เพิ่นว่าเฮ็ดให้กินแน่ว่าท่าน
เอ้ยเป็นตะแสบแท้
มีผักทุกอย่างเลยบรอกโคลีก็มี
นี่
แครอทม่วง
ทำดีมากเลยอ่ะ
คืออ่าเนี่ยก็ครบห้าหมู่เลย
ครบเลยครบทุกสีเลย
ครบทุกสีเลย
พี่น้องเป็นสีถือว่าเป็นสามกระทะคุณวะสี่กระทะ
สี่กระทะครับ
สี่กระทะนะครับนะเจบอลกาถือเด้คนนี้กับเขาวสิกาถือสี่กระทะหอมหอมพี่น้องบันนี้เต้นเจมบอลยกหางขั้วคิดเบิ้งเอาโลด
กินเบิร์ดขึ้น
<coughs> นะครับ หน้าเวทีเราก็กำลังเตรียมงานนะครับ หัวใจเราก็กำลังทำงานเห็นไหมนี่คือหัวใจหลักที่นี่ขั้วนะครับพี่น้องร้านน้ำเราก็เปิดปกตินะครับสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงน้ำคอนวอย ช่างไฟ อาจารย์นักดนตรีนะครับ นักร้องแดนเซอร์ นักร้องหมอลำสามารถเลี้ยงน้ำได้เลยนะครับ พี่นนท์เปิดแล้วนะครับร้านน้ำเรานะครับ
บ่ขยันบ่ได้พี่น้องบ่รวยคือเพิ่นต้องขยัน
อุ๊ย
ต้องเอาทุกอย่างค่อย
สาธุเด้อให้ฝนจืน
บัดมือบัดมือใดตัวที่ขึ้นจากฝนตก
มื่อนี้ขึ้นมื่อนี่
มื้อนี้บ่ขึ้นแม่อ้าย
มื่อนี้บ่ขึ้น
เพราะว่าข่อยต้องเบิ่งครัวหลักๆแทนเวลาต้องถามแม่ครัวก่อน
อ๋ออีแม่บ่อีแม่บ่มา
แม่นเวลามันบ่ทันมา
อ้าวพี่น้องมันจะแซ่บแห้งครับน้ำลายแตกเจอกันเลยครัวมื้อนี้เมื่อวานก็แซ่บแกงใส่บัว
สายบัว
แกงใส่บัวใส่ปลาทูนะครับยั่วๆเมื่อวานมาเด้อผู้ใดฝ่าวมาเบิ่งหมอลำกันมากินข้าวหลังห่านใดเลยครับมีตำบักหุ่งพร้อมนะครับพี่น้องโอเคครับ เดี๋ยวรอออฟสูกับข้าวสุกนะครับ
ข้าว
ขอบคุณพี่นนท์นะครับผม
พร้อมแซ่บแล้ว
อันนี้กับแม่ครัวผู้หนึ่งนะครับเลี้ยงน้ำเลยเด้อพี่น้องทำอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับพ่อครัวแม่ครัวของเรานะครับ
แม่นแม่น
ทักเจมบอลมาได้เลยครับ
ใช่ครับ
ไอ้นนท์กับลาเพจเด้พี่น้อง <coughs> ยินดีนะครับผม